Pas de soleil, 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 pas de soleil.
โมมากิน ชาแนล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่องโมมากิน Channel นะคะ ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่แถวถนน เอ็ม เอส ซี ค่ะ ก่อนถึงปั๊มแก๊สนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ วันนี้จะพามาร้านบรรยากาศดีๆนะคะ แบบบ้านๆเป็นอาหารตามสั่งค่ะ นั่นก็คือร้านเจ๊ติมอาหารตามสั่งนะคะ เห็นว่ามีก๋วยจั๊บด้วยข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบด้วยนะคะ มีต้มรสหมูด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสวัสดีค่ะอ๋อ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ผัดอะไรหอมเชียว กะเพราหมูกรอบปนตับสี่สิบนะคะ
ข้าว
แม่ติมขายอะไรบ้างคะ
มีหลายอย่างข้าวหมูแดงหมูกรอบต้มเลือดหมูก๋วยจั๊บอาหารตามสั่งจ้ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้มจืด
ค่ะ ค่ะ หมูไก่มีเนื้อไหมจ๊ะ
หมูไก่มีแต่เนื้อไม่มีนะคะเนื้อไม่ขาย
เนื้อไม่มี ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะแม่
อยู่ที่เริ่มต้นได้สามสิบ
สามสิบบาทนะคะ
จ้ะ
นี่ อันนี้ก็สี่สิบใช่ไหมคะแม่ เป็นทะเล
จ้า
แม่ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วจ๊ะ
เปิดจริงๆแล้วว่าแม่เปิดหลายปีแล้วแต่แม่ย้ายมาขายที่บ้านนี่ประมาณสองปี
อ๋อ ตอนแรกขายอยู่ไหนอะจ๊ะ
หน้าเคหะ
อ๋อ หน้าเคห้า แล้วก็มาเปิดร้านที่บ้าน
จ้ะ
ทำไมถึงย้ายคะแม่
ก็มันขี้เกียจขนไปขนมา
จ้ะ
ขนไปนู่นช้ากว่าเอารถไป
อืม
ต้องสบายหน่อยก็ขนกลับอีกแล้วโอ้โห
ค่ะ ก็เลยตัดสินใจมา
ใช่ต้องกลับบ้าน
ขายที่บ้านเลยดีกว่า
ขายที่ บ้านเรา
แม่แล้วโควิดนี่กระทบมากไหมคะแม่
ทบมากเลย
กระทบมากเลย
อือหือเห็นเห็นเลย
ก็คือ
จาก จากขายวันหนึ่งสามสี่พันตอนนี้ แม่แทบตายเลยวันละพันกว่าบาทเนี่ยยังไม่ได้เลย
โอ้โฮ ล
บอกเห็นเลยเนี่ย
ยอด ยอดก็คือลดลงนะคะแม่
ลดมาก
อืม
บางวันข้าวหม้อนี้ก็ไม่หมด
โอ้โฮ แต่แม่ก็ยังเปิดขายทุกวันเลย
เนี่ยเพิ่งจะหมดเนี่ยวันเนี้ย ขายทุกวันไม่ได้อยู่หรอกขายไป
อืม ค่ะ อืม คุณแม่สู้ ๆ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
จ้ะสู้สู้สู้
อา
ก็ต้องสู้อ่ะ
ใช่ค่ะ สู้ไม่สู้ก็ต้องสู้นะ
ใช่ก็ต้องทำ
ค่ะ
หากินไปวันๆนิดๆหน่อยๆก็ยังดี
ค่ะ
งอมือรอเท้าก็หาได้แต่กิน
อา
ก็ต้องทำไปอย่างนี้แหละ
ค่ะแม่
เออ เราไม่ทำก็ไง แฟนก็ติดเตียงอะเนี่ย
อ๋อ อา เป็นไรอะคะ
พ่อบ้านติดเตียง เอเส้นเลือดตีบ
อ๋อ แล้วก็คือเมื่อ เมื่อสักครู่นี้ลูกสาวเปล่าคะ
อันไหนอ้วนๆอ่ะไม่ใช่
อา ๆใช่ค่ะ
ลูกน้อง
อ๋อ เป็นลูกน้องอืม
ลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยช่วยกัน
อ๋อ ช่วยกันนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องก็ช่วย มาช่วยคุณแม่นะคะ
ขายถ้ามันเราไม่ขายจะไปเอาตรงไหนกินนะ
<chuckles> เนาะ ใช่ไหม
แฟนก็ติดเตียง
ค่ะ
งานเนี่ยลูกสาวก็ตกงานเนี่ย
อืม ลูกสาวอยู่ที่ไหนอะคะตอนนี้
ไอ ตอนนี้ไปเป็นลูกจ้างเขา ขายของอย่างนี้แหละ
อ๋อ อ๋อ ค่ะแม่
เมื่อก่อนนี้ทำงานอยู่กรุงเทพ
ค่ะ มีอะไรก็ต้องช่วยกันทำไปก่อนอะเนาะช่วงนี้
อืม ตอนนี้ก็ต้องทำไงได้
ค่ะ
ก็ต้องทำไปก่อน
ค่ะแม่ นี่ค่ะ นี่เป็นหลังคามุงแฝกนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ทำมึงแฝกจ้า
มุงจาก มุงแฝกนะคะ
แฝกอันนี้แฝกไม่ใช่จาก
เออ มุงแฝกนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้อยู่ใกล้ๆเลยนะคะ แบบต้นไม้ก็ให้ความร่มเย็นด้านบนอีกทีนึง นะคะ
โหถ้าไม่มีต้นมะม่วงแย่ลูก
บรรยากาศดีมาก อืม ถ้าไม่มีต้นมะม่วงก็ไม่เย็นขนาดนี้ใช่ไหมแม่
ร้อน
อืม
มันกลางอากาศเลยนะ
ค่ะแม่
โอเค
โอ้โฮ น่ากินมากเลยค่ะแม่ อืม ขายแบบบ้านๆ ราคาบ้านๆนะคะ
จ้ะ
ต้มเลือดหมูอะ เดี๋ยวโมจะได้ดูด้วย
จ้ะ
นี่ อย่างนี้แล้วก็มีไข่เจียวโปะนี่กี่บาทคะแม่
สี่สิบห้าจ้า
สี่สิบห้า ไข่เจียวห้าบาทเองเหรอแม่
ไข่เจียวสิบบาท
อ๋อ ไข่เจียวสิบบาท
กะเพราหมูไอ้กะเพราทะเลสี่สิบ
อ๋อ เป็นห้าสิบดิแม่
ใช่แม่คิดผิดนะห้าสิบบาท
อ่า <laughs> นี่ค่ะ สวยงามนะคะ
อืม
อันนี้คือทำต้มเลือดหมูใช่ไหมแม่
จ้ะ
อืม
ต้มเลือดหมูนี่เครื่องไม่ครบหมดแล้ว
อ่า ค่ะ เริ่มแรกก็นะคะ
จะมีกระเพาะตับ
ใบตำลึง
ไส้
ค่ะ
หมูชิ้น
ค่ะ คือวันนี้เครื่องไม่ครบแล้วโมมาสายเองก็เลยหมดก่อนนะคะ เพราะว่าแม่ขายตั้งแต่ตีสี่แล้ว อ่า ใส่กระเทียมเจียวนิดหน่อยนะคะ
โอ้ยเนี่ยนะ
โอ้ย หอมหอมเลย อ่า
หนูไม่เอาเลือดอย่างเดียวใช่ไหม
ครับผม
เล็กใส่ฉ่อยัง
อ่า เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาตักชอ คือหมูบะช่อเองนะคะ
บะช่อ
นี่ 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 โอ้โห น่ากิน อืม เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณค่ะแม่ โอเค นี่หมูหมักนะคะ
ตรงนู้นมีที่นั่งด้วย
ไหน ตรงนู้นนั่งได้เหรอคะแม่
นั่งได้เมื่อก่อนนี้ก็มีจะไปคนจะไปนั่งริมน้ำไงเมื่อก่อนมันมีน้ำไง
อ๋อ
คนก็จะไปนั่งริมน้ำ
ค่ะ นั่งตรงนู้นก็ได้นะ เดี๋ยวโมไปนั่งตรงนู้นดีกว่า
ตอนนี้ไม่ต้องไปนั่งหรอกขี้ฝุ่น
อ๋อ ขี้ฝุ่น โอเคโอเค
ไม่มีคนไปล้างเลยไม่ค่อยมีคนไงเดินชมได้ลูก
ค่ะแม่ เดี๋ยวไปชม
ตอนนี้มันไม่น่าดูมันไม่มีน้ำ
<laughs> จ้ะ
เอาน้ำมาตักใส่เข้าใส่
เปิดเปิดน้ำก๊อกใส่อะฮะ
<laughs>
เปิดน้ำประปาใส่เข้า
เออ <laughs> จะ จะเต็มเมื่อไหร่อ่ะ <laughs> เส้นอยู่ทางด้านหลังนะจ๊ะ
เส้นใหญ่หนึ่งเส้นเล็กหนึ่งใช่ไหม
ค่ะแม่ ทำเส้นใหญ่ก่อนได้เลยค่ะ แม่ก็ไปหยิบด้านหลังนะคะ ครัวบ้านๆส่วนใหญ่เขาจะแบบกว้างๆนะคะเพื่อนๆ อืม ผักก็จะเป็นถั่วงอกนะจ๊ะ ว้าว เริ่มจากใส่กระเทียม คุณแม่แล้วลูกค้าส่วนใหญ่เขาชอบ เขาชอบกินอะไรที่สุดเหรอคะในร้านเนี้ย
ก็ไม่รู้นะก็กินทุกอย่าง
กินทุกอย่างเลย อะไรหมดก่อนแม่
<laughs> หมูกรอบ
หมูกรอบจะหมดก่อนนะคะ ก๋วยจั๊บก็หมดแล้วใช่ไหมคะวันนี้
จน ใช่หมดแล้ว
ก๋วยจั๊บก็หมดนะคะ
นี่นี่ครับ
โล ปวดขาอะไรหนู
อ๋อใส่หมูสับด้วย
เดี๋ยววันนะครับก็แล้วใช่ไหม
อืมขับก็รถไงก็อย่างนั้นแหละ
ว้าว น่ากิน หมูสับแล้วก็หมูมากนะจ๊ะ อืม น่ากินมาก ใส่ใบผักเลยนะคะ
เป็นผีบ้าเหรอมาป่ะเนี่ย
เพิ่งตื่น
โอเคจ้ะ
เอาจานมาหน่อย
กะเพราทะเล
หาอะไรหนู
เห็นไหมฮะ
มันไม่มีที่ไว้ก็มาไว้เอียมนี่ก็ได้
โอ้โหปลาใหญ่เลยตรงนั้นเอง
เออใช่ใช่
ไอ้นี่ก็หัวโตแล้ว
อ่า อ่า
อุ้ยแค่นี้จิ๊บจ้อย
เพราทะเลสองจานเลย
โอเค
ไข่เจียวหมูสับ
โอเค จัดไป
ไข่เจียวหมูสับแยกหรือว่ายังไง
ใส่จานแยกไปก็ได้
อืมจะได้กินทั่วถึง
กินน้ำซุป
อ๋อจะกินน้ำซุป
ก็กินไปที่มีใครก็ว่า
เลวเหรอ
ว้าย
ไข่เจียวหมูสับปึ๊บ
อ้าว
ไม่มีเลยน้อยมันมาสายตอนเนี้ย ไปคนละก้อนสองก้อน
แล้ววันที่หนูมานะ วันที่หนูมานะ
อืม
ป้าดันไม่ขายนะ
วันไหนอะ
เออ
หืม
เมื่อวานเนี่ยเหรอ
เอ็งเรามาวันไหนวะเมื่อวานปะ
เมื่อวานหวยออกหยุด ไม่จริงๆมันไม่เคยหยุดหรอกแต่เมื่อวาน
ก็แต่จะไปขึ้นหวยซะหน่อยหวยก็ไม่ถูกอีก
เมื่อวานหือหยุดก็อย่างนั้นอยากหยุด
เท่าไหร่ครับ
ของหนูอะไรวะสามห้าลูกค้า
เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ โมสั่งเป็นเส้นใหญ่ต้มยำนะคะ อยู่ที่ สามสิบบาทนะคะ มาดูกันมีอะไรบ้าง มีหมูสับค่ะ นี่ มีหมูชิ้น หมูหมักกันนะคะ นี่ ให้มาหลายชิ้นเลย นี่ค่ะ
พาไปส่ง
หลายชิ้นเลย แล้วก็มีตับนะคะ
ตอนขานู่น
นี่ค่ะ คือสีน้ำซุปนะคะ ชิมเลย อืม น้ำซุปออกแนวนัว เค็มๆค่ะ ไม่หวาน เดี๋ยวโมขอปรุงก่อนนะคะ วันนี้โมสั่งเป็นเส้นใหญ่ค่ะ เพราะว่าเส้นบะหมี่ของทางร้านหมดนะคะ อืม เส้นนุ่ม หมูหมักนุ่ม โมกินรวมนะคะ หมูหมักตับเส้น
เฮ้ยหมูไม่สุก จานนี้คิดร้อยหนึ่ง
โรงแรมมันคิดแปดสิบเอง
อืม
ลองกินก่อน อร่อยเปล่าทำไมอร่อยจริงนะ
น้ำซุปร้อนนะคะ ดีดี ถั่วงอกของเขาเป็นแบบต้นเล็กๆนะคะเนี่ย ดูน่ากินเดียวเล็กๆยาวๆ
มันร้อนไง
ทอดไข่นะให้ร้อนหน่อยนะ
อ่ะอันนี้
อืม
เมื่อมาทอดใส่จานมาอีก
ก็คือเขาทำอยู่หน้าบ้านเขาเลยค่ะ ลมพัดเย็นมาก ชอบ
ฮะ
อืม
ไปธุระมาหาเมียมา
อืม
แต่เวลาโทรไปหามันไม่ ไม่ใช่
อืม ตรงข้ามกับที่โมนั่งนะ บรรยากาศดีมาก แล้วก็ลมก็พัดนะคะ โอ้ย บรรยากาศดี โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย